สวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้องชาวตำบลสันติสุขทุกท่าน วันนี้องค์การบริหารส่วนตำบลสันติสุข มีเรื่องราวดีๆ มาบอก กับกิจกรรม ชำระดี มีรางวัล องค์การบริหารส่วนตำบลสันติสุข มอบรางวัลสุดพิเศษมากกว่า 20 รายการ สำหรับท่านที่ชำระภาษีที่ดิน และสิ่งปลูกสร้างในปี 2568 เพียงแค่ท่านชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ภายในวันที่ 1 เมษายน ถึง 30 มิถุนายน 2568 ท่านก็จะได้รับสิทธิ์ลุ้นรางวัลผู้เสียภาษีโดดเด่น จำนวน 10 รางวัล ได้แก่ รางวัลที่ 1 หม้อทอดไร้น้ำมันจำนวน 3 รางวัล รางวัลที่ 2 เตาปิ้งย่างจำนวน 2 รางวัล รางวัลที่ 3 หม้อหุงข้าวขนาด 1.8 ลิตร จำนวน 5 รางวัล แต่ถ้าหากท่านพลาดรางวัลในรอบแรก หรือชำระภาษีบ่ตันในเดือนมิถุนายนก็บ่ต้องเสียใจไปนะครับ เพราะท่านยังมีโอกาสสุดท้าย เพียงแค่ท่านชำระภาษีก่อนวันที่ 31 กรกฎาคม 2568 ก็จะได้สิทธิ์ลุ้นรางวัลแหมรอบ นั่นคือพัดลมตั้งโต๊ะอีกจำนวน 10 รางวัล ในฐานะผู้เสียภาษียอดเยี่ยม งานนี้แจกจริง ได้จริง โดยองค์การบริหารส่วนตำบลสันติสุข จะไลฟ์สดการจับรางวัลในวันที่ 1 สิงหาคม 2568 เวลา 10 โมง ทางเฟซบุ๊กองค์การบริหารส่วนตำบลสันติสุข และพิเศษสุดๆ สำหรับผู้ชำระภาษี 5 ท่านแรก องค์การบริหารส่วนตำบลสันติสุข ยังมอบรางวัลพิเศษ พร้อมประกาศเกียรติคุณ รางวัลสิงห์ปืนไว เพื่อแทนคำขอบคุณ สำหรับขั้นตอนการชำระภาษี มีดังต่อไปนี้ครับ ตรวจสอบแบบแจ้งการประเมินที่ดิน และสิ่งปลูกสร้าง ภดส 6 ว่าข้อมูลถูกต้องหรือไม่ หากบ่ถูกต้อง หื้อติดต่อขอแก้ไขข้อมูลได้ที่ งานจัดเก็บรายได้ กองคลัง องค์การบริหารส่วนตำบลสันติสุข หมายเลขโทรศัพท์ 053 722 238 ต่อ 12 หากตรวจสอบแล้วถูกต้อง ท่านสามารถชำระภาษีได้ทางช่องทางต่างๆ ดังนี้ สแกน QR Code ในแบบแจ้ง ภดส 6 โอนผ่านแอปธนาคารบนมือถือ เข้าบัญชีกรุงไทยสาขาพาน ชื่อบัญชี องค์การบริหารส่วนตำบลสันติสุข หมายเลขบัญชี 522 010 5965 522 010 5965 หรือชำระด้วยตัวเองที่องค์การบริหารส่วนตำบลสันติสุข มาร่วมลุ้นรางวัลไปตวยกั๋น ในวันที่ 1 สิงหาคม 2568 เวลา 10 โมงเจ๊า ทางเฟซบุ๊กไลฟ์องค์การบริหารส่วนตำบลสันติสุขครับ ท้องถิ่นดี ภาษีจ้วย ท้องถิ่นสวย ภาษีสร้าง